สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับเกม
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับเกม FC Mobile
เฮ้ย PUBG Mobile โอ้โหคุณจะมาเล่นบอลโชว์คนอื่นไม่ได้นะ OVR คุณ107ยัง
ผม110แล้วงั้นคลิปหน้าผม
เออ
cast เกม FC Mobile โชว์เลย
รอดูรอดูรอดู
วันนี้ภารกิจของเราคือชนะเป็นที่หนึ่งให้ได้
ถึงแม้ว่าเราจะเล่นกับบอทเหรอ
ไม่เราเล่นกับคน
ไม่พี่พันว่า
เห็นป่ะเมื่อกี้มันเป็นทองสี่หลอหนึ่งร้อยหนึ่งเลยนะ
101แต่พี่พันว่าแรงเรามันก็เราเพิ่งกลับมาเล่นใช่ป่ะแรงเรามันก็น่าจะโอ้ไปมาโดดโดดกัน
แล้วก็ ตก
โดดกัน
ดูนี่นะ โดดมา โดดมา เดี๋ยวทำไมมันโดดกลางยังอะ เฮ้ย คน
ผมรู้สึกว่าเราลงมาแป๊บเดียวเราก็รอดตายแน่เลยพี่พอสเอาแล้วพี่พันต่อยทำไมเนี่ย
ก็นั่น
โอ้โหได้อีกเอาพอด
อ๋อผม
โอ้ตายพี่พันยิ่งขี้กลัวอยู่พอด
<laughs> ไม่ มันมาเองอะไม่รู้ว่าเขาโดดมาก็มันก็โดนยิงเลยอะ
เฮ้ยแล้วมันอยู่ตรงไหนโอ้ยโอ้ยใครเอ้ยพี่ว่าจะเก็บตรงนี้ได้พี่พัน
นี่ไงมาเร็ว เออ เอ้
แล้วถ้าพี่พันออกไปพี่พันตายปะเนี่ย
ยสวยจัง
ออกมาขนาดนี้
เออ เอ้ยตัวนั้นอะโอ
โอ้ย โอ้โห้
ปั๊มตัวเองนี่โอ้โห
มีที่ปั๊มก็ไม่ช่วยอะไรครับกระชั้นชิดขนาดนี้ออกมาซะโง่เชีย
ออกมาทำไม
Head toward this point.
มีคนป่ะพอด
ไม่มีนะลงมาแล้วอะ
Head toward this point.
เนี่ยดูสิมันไม่มีคน มันมีแค่เราสองคนเนี่ย
เงียบเหงาอีกแล้วอยากลงมาแบบเดือดเดือดโอ้ หาปืนครับ
เฮ้ยเจอ UMP เลยเหรอ
ผมต้องการ M4
M4 อะหายากนะรอบนี้ ผมแต่ว่ามีอะไรจะบอกผมพูดปุ๊บได้ปั๊บอะ M4 อะ
นี่ขิงเหรอ
ไม่ขิงอวด
เอ้ยพี่พันได้กุญแจละ
เฮ้ย แต่คนแจวเหรอ
ฟังก่อนฟังก่อน
แต่ทำไมคุณไม่ไปเปิดล่ะ
แล้วรีบไหมอ่ะ พันว่าพี่พันได้ยินเสียงคนเอาจริงมันเหมือนมันวิ่งอยู่บนทรายอะได้ยินปะ
เหรอเพราะไม่ได้ยินนะพี่พันธุ์
เฮ้ยพี่พันว่าได้ยินนั่นไง เฮ้ย
ไหน
เขาอยู่ไหนเนี่ยโอ้
พอ อยู่ข้างในอ่ะอยู่ตรงกลางเลย
เฮ้ย พี่พันว่ามันเหมือนบอท
เหรอ
โอ้เอ้ยมีคนลงมามีคนโอ้ยมีคนแน่นอน
ระวังนะระวังนะ
โอ้ my god กระจอกหมดอะ
เฮ้ย
อ๋อตรงพี่พันเสียงเท้าอย่างเยอะอะ
จริงเหรอ
จริงพออยู่ไหน
ตรงพอดก็มีนะ
โอ้บอทอีกแล้ว
จริงเหรอ คุณเจอแต่บอทแล้วเนี่ย
ใช่ค่ะ คุณป้าปากแล้วคุณพาผมมาเจอบอท
อืม
บอทดิเอียงหัวใส่พี่พันเลยอะ
อุ้ย พี่พัน
พออยู่ไหนเนี่ยพี่พันอยู่กับบอทสองตัว
เดี๋ยว พันกำลังไปหาพี่พันอะ
โอเค ตายซะ อ๋อพี่พันได้ยินเสียงนี่ไง
โอ้
บอทแน่นอน 100%
อ้าว แล้วไปไหนแล้วอ่ะ มาด้วยดิ
พอดอยู่ไหนพอดก็อยู่ข้างหลังพี่พันไม่ใช่เหรอ
ใช่พออยู่ข้างหลังพี่พันธุ์พอมาหาพี่พันธุ์แล้วเนี่ย
บอทจัดเลย
อืม บอดมาก
พี่พันว่ามีคน โอ้ยมีบอทมีบอทไม่ใช่มีคน
เฮ้ย พี่พันธุ์พอดมาแล้วพอดซ้ำแล้ว
ไงขอซ้ำ
ขอเก็บของหน่อยสิ
ปั๊มน้ำก่อนครับ
แล้วจะไปยัง
ไปดิ แต่พี่พันได้ยินเสียงเท้าเนี่ย
จริงเหรอ
รอยเท้าก็ขึ้น
ข้างบนมันอยู่บนหัวเราปะ
เออใช่นั่นไงนั่นไงพี่พันเห็นหัวมันละ
เห็นแล้วเหรอ
นี่พี่พันปาระเบิดก่อน โอ้โอ้โอ้พี่พันโอ้ยอะไรเนี่ยพี่พัน
พี่พันธุ์ระวังนะระวัง
พี่พันกำลังจะโดนบอดฆ่า
จริงเหรอเดี๋ยวไปช่วย
ปาระเบิดอย่างกาก
อืม
พี่พันขึ้นอูฐโอ้ยโดนยิง โอ้ my god โอ้ย
รอด้วยดิ อ้าวหนีกันเลยเหรอ
โอ้ย คุณมัวแต่เก็บของ ผม มีลางสังหรณ์ว่าผมจะตาย เหมือนผมจะตายเลย
อืม
ผมมาคนเดียวทีไรผมตายทุกที
คุณเอ้ย
โอ้
อ้าว
ผมโดน P90 อัดอะผมจะไป
โอ้
Don't give up.
สู้อะไรเขาอะ
โอ้โห
Your teammates can still
คุณ ปั๊มผมด้วย
คุณ
recall you.
เดี๋ยวผมต้องแบกสินะ แบบนี้
แหม ใช้คำว่าแบกแค่ไปปั๊มไปชุบพี่พัน
I'm recalling a teammate.
พอชุบพี่พันธุ์แล้ว
Thanks.
Thanks
เอ้ยพี่พันธุ์พอได้ยินเสียงรอยเท้าอ่ะ
ฮะพี่พันกำลังลงไป
โอ้ย
ยิงยังยิงยังพอดพอดยิงยัง
เออโดนยิงยิง เออโดนยิงเออยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
ตัวที่มันไอ้นี่พี่พันแน่เลย
ใช่ น่าจะใช่อ่ะ พอยิงอยู่อ่ะนี่ไงฆ่าไปแล้ว
เอ้ยเออใช่ตัวอุ้ยพี่พันขอซ้ำได้ปะ
ตัวนี้เหรออ๋อได้ได้ได้เอาไปเลยเอาไปเลย
ไหนคุณใช้ P90 อัดผม เจออูซี่ผม
ไม่มันน็อกอยู่
<laughs>
อืมเฮ้ยพอขอไปเก็บศพพี่พันธุ์ได้ไหมพอไม่มีที่ปั๊มตัวเองอ่ะ
ได้ได้
โอเค
ผมเก็บ P90 นี่ก่อน
คุณจะเล่นเพล90ใช่ไหม
ใช่
อืม เนี่ยพอเซตของพอ UMP กับ M4 อ่ะ
<laughs> พอสมีเสียงเท้า นี่
จริงเหรอ
P90 อัดดี
อืม
นี่ผม9คิวแล้ว
คิวเยอะจังอ่ะ
เอ้ยมีอีกตัวมีอีกตัว
ยิงเลย
เออแตกหนึ่ง
สวย
บอทปะเนี่ยบอทหรือคนเอาดีๆ
ผมมาบอด
เฮ้ยพอสมีตัวอ่ะมาแล้ว
เอ้ย พี่พันธุ์มันแถวนี้มีคนเยอะจัง คนหรือบอท
มีปะ
<laughs> ไม่รู้ดิ
ยังไงวิ่งอยู่นะ
ตรงนู้นเหรอ
ไม่เจอผมยิงไกลได้นะ
เฮ้ย ก็คุณมัน P90 อะ
โอ้แต่ผมยิงฝุ่นกระจายเลยไหนอีกตัวนึง
เฮ้ย
เออ M4 ก็เอาอยู่
เก็บเยอะจัง
เห็นไหมนะพี่พันโดนละพี่พันโดนละ
ระวังนะเลือด พี่พันธุ์อะ
โอ้
แวะปั๊มยาด้วย
ปั๊มอยู่ปั๊มอยู่
โอเค ระวังระวัง
บอทอะทรงเนี้ย
มันวิ่งไปแล้วพอยิงให้อยู่
อย่างกับบอท อะไรอะนะพี่พันทำอะไรอะ
เดี๋ยวคุณถ้ามันเป็นคนพี่พันตายไปแล้วน่ะ
เออถ้าเป็นคนป่านนี้ตายอะรู้เรื่องเลยว่าเป็นบอท เฮ้ยพี่พันเห็นตัวโอ้เสียดาย ว่าจะรูทมันน็อกวงนี่ตัวนึงว่ายน้ำอยู่ สองตัวเนี่ย
เฮ้ยเจอเยอะจังอ่ะ
<laughs> ว่ายน้ำอยู่ พี่พันจะไม่ว่ายน้ำเด็ดขาดถ้าว่ายได้เดี๋ยวเป็นอย่างงี้ วิ่งขึ้นสะพานดีกว่า
เดี๋ยวนะ เฮ้ยพี่พันธุ์แล้วเราข้ามมาทำไมเนี่ย
ไม่เออ เราจะข้ามสะพานเพื่อวงมันอยู่ทางนู้น นี่ไงข้ามมาเพื่อยิงคนพวกที่ว่ายน้ำ
แล้วถ้าเราว่ายน้ำไปเราก็จะตายอะสิเนี่ย
นี่พี่พันมี skill ดำน้ำ
แน่นะ
<laughs> มีตัวพอสมีตัว
ยิงเลยยิงเลย
โอเค scope 6เป็นไงสายมาก
ผมก็คูณ6นะ แต่ว่าสายมาก
พี่พันเคาะเอาไว้เนี่ยตอนมันน็อกอะ
แล้วอย่าลืมนะ
เอ้ยมีอีกเหรอ
ถ้าเราข้ามไปฝั่งนู้นอีกเราอาจจะตายก็ได้
ไม่มั้ง
เนี่ยวงบีบแล้ว
อุ้ยแต่ วงบีบแล้วเนี่ยจะทันปะเนี่ย
โอ้ยวงแรงด้วย
ตายวงนี่เป็นเรื่องนะ ว่ายน้ำก่อนพี่พันโอ้ย
โอ้ยน็อกคาน้ำผมก็น็อกนะเนี่ย
ว้า โอ้ยมันจะไม่ไหวแล้ว
โอ้ยพอไม่ไหวแล้ว
ตายวง จริงดิจะตายวงเหรอ
บ้านะ จะตายวงไม่ได้นะ
เฮ้ยทันทันทัน
เอ้ยพอปั๊มอยู่พอปั๊มอยู่
ทันทันทัน
โอ้ ทันไหมทันไหม
ทันเอ้าแล้วพี่เอ้ยเมื่อกี้พี่พันไปปั๊มอยู่ในวงแล้วว่านึกว่าตัวเองแบบออกจากวงไปแล้วพอด
เอ้ย <laughs> เอ้า พอโดนซ้ำอ่ะ
ตัวไหนอะมีตัวด้วยเหรอ
มันมีตัวมาซ้ำพอตายเลยอ่ะ
ไหนไหนเออรอยเท้ามันขึ้น
น่าเห็นไหม
เอ้ยยังไม่ทันปั๊มยาเลย เอ้
นี่ไง
ย บอดปะเนี่ย
ผมก็ว่างั้นนะแต่ผมปั๊มอยู่อ่ะผมยังไม่ทันปั๊มเสร็จเลยอ่ะมันยิงซ้ำแล้วอ่ะ ใจร้ายจัด
โหไม่เห็นใจเด็กเลย
คนแค่เพิ่งกลับมาเล่นเองอ่ะ
ใช่ป่ะ
เล่น โห ของเยอะจัด
เหรอ
แล้วมัน recall ไปได้ด้วยนะ
อืม
นี่ไงเฮ้ยคน
เจอตัวน็อกเอ้ย
เฮ้ย คนสุดท้ายแล้ว
เอ้ยเหลือตัวเดียว
ตัวเดียวแล้วตัวเดียวแล้วเราต้องชนะให้ได้นะ
ยังไงยังไงยังไง ติดกำแพงอ่ะ
อุ้ย ติดกำแพงมันหลบหลังกำแพง
โอ้ยพี่พันปาระเบิดติด
ปลาอะไรเนี่ย
มาดิมาดิ
เฮ้ยไหนอยู่ไหน
เอาพี90ลูดอะมาดิมาอ้าวแล้วมันยืนทำอะไรอะ
เฮ้ยนั่นไงเอาเรียบเลยเอาบอทปะเนี่ย
โอ้
นี่มันตัว สุดท้ายแล้วนะ
winner winner chicken dinner ดิพอด
เย้ผมกลับมาแล้ว
ตึงตึงตึง
เอ้ยเต้นเต้นเต้น
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
บายบาย
คลิปหน้าขอให้เราไม่เจอบอท เราต้องรีบไปไต่แรงก่อนเพราะดูแรงเราดิ
นี่
แรงอย่างกากอะ
บายบาย